สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ วันนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็ก majorette นะ เป็นเซตนี้ครับ เป็นเซต Girlmazing นะ เป็นเซตที่ออกใหม่ของเดือนตุลาคมครับนี่ครับ Girlmazing นะโอ้โห สีหวานแหววนะ ในเซตนี้มันจะมีด้วยกันอยู่ สี่ ชุดนะ ตามภาพนี้เลยครับนะ ใครชอบก็ไปเก็บให้ครบเซตก็ได้นะ ทั้ง สี่ เซตนี้นะ วันนี้พี่กิตเอาเซตที่เป็น Toyota Hilux Revo นะ มาพร้อมกับเรือพ่วง โอ้โห สีหวานแหววมากนะ Hilux Revo นี่สีม่วงเลยนะ ก็พ่วงเรือมาเรือนี่สีเขียวหวานแหววที่เดียวนะ เออ ตัวนี้มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับ เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ได้ทั้งรถ ได้ทั้งตัวพ่วงนะ ตัวพ่วงก็จะต่างกัน รถก็จะต่างกันไป แล้วแต่ว่าเป็นเซตไหนนะครับ นะครับ นี่ โอ้โห ว้าว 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 นะ นี่ครับ อ่ะ ถอดออกตัวเรือออกก่อนนะ นี่นะ อ่า แล้วก็ส่วนนี้ Hilux Revo นะนี่ นี่ อือหืออ่ะ นี่ครับ เอา Hilux Revo มาให้ดูกันก่อน นี่ ในส่วนของ Toyota Hilux Revo เนี่ย นี่ครับ ข้างล่างเนี่ยพื้นท้องเนี่ยแม่สีเขียวทีเดียวนะ <laughs> นะ สีเขียวนะครับทุกคน Toyota Hilux Revo โอ้โห ตัวหนังสือกลืนไปพี่กิตมองไม่ค่อยเห็นเลยครับ นี่ครับ นะ เออ นะครับ พื้นเขียวอือเลยครับทุกคน นะ ตัวรถออกสีม่วงม่วงครับ นะ รุ่นนี้ก็ไม่มีส่วนที่จะเปิดฝานะ เออ เปิดฝากระโปรงไม่ได้ เปิดฝากระโปรงได้จะเป็น ตระกูลอมรอกนะ นะครับ นี่นะมาดูด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ นี่โลโก้โตโยต้ากระจังหน้านี่สวยนะ ไฟหน้าแบบพลาสติกนะ ช่องไฟตัดหมอกกระจังหน้าแม่รุ่นนี้แจ่มอยู่แล้วนะเขาทำมานะ นะครับ ด้านข้างครับทุกคนมีกระจกมองข้างเสากลางนะ ตัวรถเนี่ยข้างในภายในพวงมาลัยซ้ายครับทุกคนนะ เบาะนั่งสีขาว นะครับ เป็นกระบะสองตอนสี่ประตูนะครับ ล้อนี่ก็เป็นล้อลาย majorette นะ นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างมีคำว่า Hilux แล้วก็ตัวหนังสือตัวนี้น่าจะอ่านว่าอโลฮาใช่ไหมครับ แล้วก็มีรูปดอกไม้ นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ กาบข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันกับท้องท้องรถเลยนะครับ ในส่วนของกระบะหลังนะครับ มีคันสีม่วงทั้งคันเลยครับทุกคน ไฟท้ายนะครับ มีแต้มมาให้ครับ ไฟท้ายไฟถอย นะครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะก็พ่วงพร้อมกับตัวพ่วงลากด้านหลังครับตัวนี้ แจ่มเลยนะ อ่ะ นี่ครับ มันก็จะมาพร้อมกับตัวพ่วงเรือครับทุกคนนี่ครับ พ่วงเรือเนี่ยเขาก็จะมีจุดต่อนะครับ ต่อตรงนี้นะ เออ นะ อ่ะ ดึงมาให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของพ่วงเรือนี่ก็ตัวเรือนี่ก็ ถอดออกได้นะครับทุกคนนี่ครับนะ ตัวพ่วงของ majorette ก็เป็นสองล้อนะ ตัวพ่วงนี้ก็เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กนะครับแล้วก็มีปุ่มที่เอาไว้ เสียบกับเรือนะครับในส่วนของเรือนี่ก็ เป็นสีเขียวๆครับทุกคนโอ้โหนะก็มีลายดอกไม้ สีออกชมพูสีเหลืองนะครับเรือเนี่ยนะครับใครเคยซื้อในเซ็ต Explorer ก็ จะเรือลำเดียวกันนะครับนะไปเปลี่ยนสีก็ทำเป็นลายหวานแหววเนี่ยติดเครื่องยนต์นะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรือมันลอยน้ำได้ไหมลอยไม่ได้นะครับทุกคนนะสีเขียวนี่เป็นเหล็กแล้วก็ ข้างบนเนี่ยสีขาวกับภายในเขียวนี่เป็นพลาสติกนะแล้วก็ด้านล่างอ่านี่ครับ <laughs> ด้านล่างมีล้อนะนี่ครับล้อหน้าหนึ่งล้อแล้วก็ด้านหลังมีอีกสองล้อนะเออไปลอยน้ำไม่ได้ครับแต่ วิ่งเหมือนรถได้นะครับทุกคนอ่าวิ่งเหมือนรถได้ครับนะ นี่อืมนี่ วิ่งตรงนี้ดูนะเออนะ <laughs> นี่ Hilux Revo นะครับนี่แจ่มเลยนะเซตนี้ใครชอบเก็บสะสมนี่ก็ เก็บมาได้นะครับก็จะได้ทั้งรถแล้วก็เรือพ่วงนะก็จะลากไปไหนมาไหนได้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่พร้อมกับตัว พ่วงเรือเรือพ่วงอ่าแล้วแต่จะเรียกนะครับเซตนี้ก็ มีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคนเนาะเออนะครับนี่มีจุดต่อเซตนี้ก็ สองร้อยห้าสิบบาท จะลากไปไหนนะ นะเออนี่ลากมาเจอด่านตรวจนะครับตำรวจเขาตรวจเข้มครับช่วงนี้นะคุณพ่วงอะไรมานะครับสีหวานแหววเลยทีเดียวนะใครเก็บไฮลักซ์รีโว่ก็ต้องจะต้องเก็บคันนี้เพิ่มอีกคันหนึ่งนะ <laughs> ก็แจ่มเลยทีเดียวสีม่วงนะครับ <laughs> ใครชอบก็ไปเก็บกันได้ Toyota Hilux Revo อยู่ในเซ็ต GirlMazing ครับ เซ็ตทั้งรถทั้งเรือนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ตู Kun ด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ